เก่งก็ฮ้อนป่านนี้
แกงคั่ว แกงใส่มะเขือ
แกงเผ็ดนะ
แกงใส่มะเขือแตงโบ
โอ้ย
ใส่ยำโบ
เก่งคนมา
วันนี้จะมาทำยำหัวปล
ใส่ยำลำโบี
พอดีได้หัวปลีมาจากบ้านนาตากลาง ผ่าครึ่งแล้วเอาใจเอาไส้ตรงนี้มันออก
กล้องดูกล้องเลย
นะ
มันไม่เห็น
เอาไส้ตรงนี้ออก เคาะออกอย่างนี้นะคะเนี่ยแล้วเราก็ เนี่ยค่ะไส้เนี่ยค่ะไส้อันนี้ค่ะไส้เนี่ยเอาออก
มื้ออื่นอาจจะไปซื้อก็ได้ เขาจะมาทำ
ไม่ได้ดูกล้อง
มาทำมานั่น
<laughs> ไส้นี้ออก
ทอดกระเทียม
เอาออกให้หมด เพราะว่ากินเข้าไปมันจะเฟื่อน แล้วเราก็แช่น้ำเกลือ
เราได้สายอันนั้นหาดนั่นน่ะ
แช่น้ำเกลือมะนาว
สามชั้น
มันจะได้ไม่ดำเนาะ
ปลอดนี่เด้อ
จ้าขอบคุณจ้า
มาม่าเรายังหรือเปล่า
ยังอยู่จะไม่หนีนะ
<laughs> จะกินมาม่าเหรอ
ไม่เตรียมไว้ มาม่าปลากระป๋อง
เสร็จแล้วเราก็ซอยจ้ะ
เหมือนโฟกัสเลย
ซอยให้แลบเลย
มันปัญญาอ่อนมากกว่า บักอันนี้ล่ะ จะกินเนื้อไหมพี่ขอชอบแม่
แม่ตอนเด็ก
แม่เด็กไหม
ยำหัวปลีสด
ๆมันเย็นห้าพัดลมสอง
โอ้ยสมบัติมีหอด เปิดไหม
เปิดพัดลมโฟด้วย
ตอนแรกแม่เปิดทั้ง สวนแม่พูดไม่อาหารเลยรู้ก็เลย
แล้วเราก็แช่ น้ำเกลือ
เที่ยวไหนลุงถาม
เพื่อไม่ให้มันดำ
โอ้ยเกลียดอย่างนี้ ก็ได้ ขอบคุณนะ ที่จริงเนี่ยซื้ออยู่ร้านนะให้เขาสไลด์เธอแล้วก็แห้งตักบาทบาท
น้องโฟมจะใส่ข้าวใส่ตรงนี้ก็ได้ลูกเอาวางตรงนี้ใส่ก็ได้ ได้ไหมลูก ได้ค่ะ หัวปลีมาแล้วก็หั่นหัวปลีมันดำมันช้ำเนาะ
มันหลายมือแล้วเว้ย
มันเลยช้ำ เราไม่ต้องซื้อเนาะหัวปลีได้มาจากนา
พระพันภาษาสงคราม ไอ้แก้วชะตาขาดแน่
เชื่อเหมือนกันในวันทอง
ของใครนี่เต้ยด้วยนี่ คิดว่า
น้องโอ้
นี่หลานสาวกำลังสายข้าว
นางโฟมเหรอ นางขี้โฟมเหรอ
น้องโฟมคนสวยสายข้าวเอ
เออ้
ยดูสิเนี่ยคนสวยสายข้าวเอามองหน่อยคนสวย
ไอ้ขุนแผน จมื่นศรีมันมาบอกว่าเมียเองป่วยเตียงตาย
น้ำก็ไม่อาบ
ใส่ข้าวใส่ตูดด้วยไหม
จำต้องหนีเวรออกไป เป็นความจริงหรือไม่
น้ำก็ไม่อาบซุกมกเหมือนกันเลย
เหมือนใคร เหมือนพ่อ
พระเจ้าค่ะ
ใช่
น่าน
แม่ลาวทองถูกวางยาสั่ง ทีแรกข้าพเจ้ากะจะออกไปไม่กี่ชั่วยาม และจะกลับมาให้ทันเข้าเวร
เนี่ยเนาะเราก็ได้ประมาณนี้แล้วก็
แต่แม่ลาวทองอาการไม่ดี
จะมาผ่าครึ่งจากทีนี้
เสียเลือดมาก จนข้าพเจ้า มีอันคิดมาได้พระเจ้าค่ะ พระอาญาไม่พ้นเกล้า
ผ่าพอผ่าเสร็จแล้วก็ปาดตรงนี้
แต่ถึงอย่างไร
ออก
คุณแผนก็เห็นเมียสำคัญกว่าความปลอดภัยของพระเจ้า
ตรงใจแกนกลางมัน
ไม่เป็นความจริงพระเจ้าค่ะ
ค่อยๆเลาะนะเพราะว่ามันจะแตก
การที่เมียข้าพุทธเจ้าถูกวางยาสั่ง เป็นเพราะขุนช้าง ได้จ้างพรานของเป็นตำราเป็นคนทำพระพุทธเจ้าค่ะ
เสร็จแล้วก็ เอาตรงนี้ออก
พระอาญาเป็นคนเกล้า
ขั้นตอนทำอันนี้มันจะยากนิดนึง
ข้าพระพุทธเจ้าไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับตำราเวทสายดำอีกทั้งไม่เคยรู้จักกับขุนช้างมาก่อนพระเจ้าค่ะ คนของข้า
ถ้ามันลำบากเนาะแกะออกมาอย่างนี้เลยค่ะ
หากไม่ผิดจริง ข้าจะแบกไว้
แล้วค่อยเอามาซ้อนกันซอยเนาะ
พยานหลักฐานก็ได้หรือไม่ไอ้ขุนแผน
มันจะง่าย
เดี๋ยวผมให้โหงพรายพิสูจน์ จนได้ความจริง คำให้การของผี
แสดงว่าบักอันนี้อยู่
ใช้เป็นพยานหลักฐานอะไรได้พระเจ้าค่ะ
ไปเริ่มบักอันนี้
พระอาญาไม่พ้นเกล้า ข้าพระพุทธเจ้าเห็นด้วยพระเจ้า ไอ้โหงพรายมันอาจจะพยายามหลอกพวกเราเพื่อช่วยนายอ่อน เสียหายเป็นอันมาก โทษของเอง ถึงขั้นประหารชีวิต แต่เห็นแก่ที่เอง เคยชนะศึกเจียงทอง ข้าจะปลดเองออกจากมหาดเล็ก ให้ไปอยู่หน่วยตระเวนภัย ส่วนอีลาวทอง ให้ริบเข้าไปเป็นทาสหลวง
อ๋อตอนนี้
ทหาร พาตัวอีลาวทองออกไป
ยกขายังไงอ่ะ เอ้ยกันนานแล้วนะ ไม่จับปะล่ะ
ถ้าเรื่องที่หงพลายบอกเป็นความจริง แสดงว่าที่ไฟไหม้พระคลังมหาสมบัติเป็นฝีมือ ที่ใครจะทำให้ทุกคนรู้ว่าเองดีว่าเองอย่างนั้นหรือ
วันนี้เราจะมาทำยำหัวปลีสดกัน เครื่องปรุงก็จะมีนี่จ้า นี่
โอ้ยเนาะ
หัวปลีสดนะจ๊ะ
เอาเบิ่งอยู่
หัวปลีผ่าแกะเอาไส้ออก พอไส้ออกเรียบร้อยแล้วก็
โทรบอกเขาเฮ้ย
ซอยแช่น้ำเกลือนะคะ มันจะได้ไม่ดำเนาะ จะได้ขาวเนาะ แล้วก็จะมีหมูสับ แล้วก็รวนจ้ารวนให้สุกนะจ๊ะ ใส่เกลือเข้าไปนิดนึง เนื้อหมูจะได้ไม่จืดเนาะ แล้วก็
แล้วจะกิน
จะมีตะไคร้ซอย
มันไม่แซ่บหรอก กินผู้เดียวนี่แซ่บ
หอมแดงเจียว
อ่าอ่าอ่า
พริกขี้หนูโขก ความเผ็ดนี่ตามใจชอบเลยนะจ๊ะ มะนาว
อ่าอ่าอ่า
ถั่วลิสงคั่วนะจ๊ะ น้ำมะขามเปียก แล้วก็ กะทิจ้า แล้วก็น้ำพริกเผา น้ำปลา น้ำตาลทรายนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาผ่าไข่ต้มกันนะจ๊ะ ใช้ได้เนาะ เนี่ยจ้ะ ผ่าเลยจ้า มันจะได้ไม่แตกเนาะ เนี่ย นี่จ้ะ ชึบ เนี่ยจ้า ก็จะออกมาเป็นชิ้นสวยงามอย่างนี้ อย่างนี้จ้ะ โอเคเนาะ
โวยวายอะไรนะพ่อช้าง
หนูนี่ไงมาดูสิไอปาดไข่ปาดอย่างนี้ลูก
ฉันถามว่าใช่หรือไม่
นะ
พี่แก้วมาที่นี่หรือ
ผ่ามาอย่างนี้เห็นไหมคะ เนี่ย เห็นไหมเนี่ยลงไป
พอได้แล้วพ่อช้าง พี่แก้วไม่ได้อยู่ที่นี่
โอเค เดี๋ยวเรามาลงมือเริ่มทำกันเลยจ้าทีนี้ เราก็จะใส่ น้ำพริกเผาลงไปเลยจ้า น้ำพริกเผาหมดพอดีเลย
โอ้เงียบเกมเลยวะ
อันนี้มันสั้นใช้ไม่ได้ ต้องใช้ด้ามยาว เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลทราย ความหวานตามใจชอบเลยจ้ะน้ำตาลทรายลงไป ใส่ชูรสลงไป โอมามิตามใจชอบ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ พริกความเผ็ดตามใจชอบนะคะ เยอะอยู่ใส่หมดเลย ใส่พริก แล้วก็น้ำมะขามเปียกจ้า จ้าร่ำรวยร่ำรวยอย่าดื้อนะลูกนะ เดี๋ยวแม่ทำกับข้าวก่อนลูก น้ำมะขามเปียกแล้วก็น้ำปลา คลุกให้เข้ากันเลยจ้า ให้น้ำตาลละลายเนาะ อะไรแล้วร่ำรวย แล้วก็ ใส่กะทิระวังผมโดนน้ำมะขามเปียกใส่กะทิลงไปเลยจ้า
เดินหน่อย เอา พูดดู
คนให้น้ำตาลทรายละลายเลยจ้า แล้วเราก็ เอาหมูลงไปเลยจ้า ว้าว น่าทานจุงเลย เอาหมูลงไปเลยผมจัดการให้ป้าด้วย ใส่ตะไคร้ลงไปเลยจ้า มะนาวจ้ะ เพิ่มเติมกลิ่นหอมจากมะนาว เอาช้อนมาชิมรสชาติสิจ๊ะคุณหลาน ชิมสิลูก ขาดจืดขาดเปรี้ยว เพราะเดี๋ยวเรายังใส่หัวปลี ขอน้ำตาลอีกหน่อยนึง
น้ำตาลอยู่นี่จ้ะ
น้ำตาลอีกหนึ่งช้อน จ้ะ อร่อยไหมลูก ขนาดยังไม่เสร็จเลยเนาะ เดี๋ยวคนน้ำตาลให้ละลายอีกนิดนึง ลูกจานขาวใหญ่นั่นนะจ๊ะใบใหญ่ใบไม่ใบโน้นจ้ะนั่นน่ะจ้ะใบแรกเลยจ้ะ ล้างน้ำให้ป้าหน่อย ล้างน้ำเปล่าก็ได้จ้ะลูกที่อุ่น น้ำตาลละลายชิมหน่อย
อันนี้โฟมล้างนะคะ
จ้ะลูกให้ล้างทีเดียวเลยลูกเดี๋ยวเพิ่ง มันใส่กะทิลงไปอีกหน่อยเพื่อความมันเข้มข้นเดี๋ยวไม่ชิมลูก เดี๋ยวนะ ชิมได้ลูก หนูอยากชิมป้าจะใส่หัวปลีละ เดี๋ยวค่อยเติม ใส่หัวปลีลงไป ค่ะทีนี้ อร่อยไหมลูก
อืม
อร่อยเนาะ เลิศไหม
อืมอร่อยค่ะ นี่อร่อยเดี๋ยวไปอร่อย
ใส่หัวปลีจ้ะเดี๋ยวเราใส่หอมแดงเข้าไปมันก็จะยิ่งเลิศ คราวนี้เราคลุกหัวปลีให้เข้ากับ
นี่กับตรงนี้เอาป่ะ
โอเคพอไม่แบบพอดีมันไปทางนี้มาก ให้หัวปลีมันซึม ให้มันให้พวกเครื่องปรุงต่างๆซึมเข้าในหัวปลีเนาะ
เจ้าเดินกลับคนเดียว ตั้งแต่เคยพูดนั้นมา
คลุกไปอย่างเงี้ยจะให้มันเข้าเนาะถ้างั้นเดี๋ยวมันจะไม่อร่อย
เมื่อกี้ถ้าข้าไม่ยื่นมือไปช่วยเจ้าแล้วก็
คราวนี้เราจะชิมเราก็จะได้ปรุงรสอีกรอบหนึ่ง สุดยอด เราก็จะเติมกะทิมาอีกกะทิใส่เยอะแล้วแต่ชอบนะคะกะทิ ขาดเปรี้ยวเนาะเราก็จะเติมเปรี้ยวลงไป
ข้าไม่ได้พูดสักคำเลยนะว่า ได้เงินจากเจ้าแล้ว
ความเปรี้ยวความหวานตามใจชอบเลยจ้ะ
พูดเอง
หวานพอดียังลูก
ไม่รู้เอาที่ประหลอดชอบ
โอเค
เจ้าใจเย็น
ยำหัวปลี
ยำหัวปลีสด เป็นไงคะสนใจชิมไหมคะสนใจก็
อร่อยนะ
เอาช้อนมาเลยนะคะ ถ้าสนใจชิมก็นะ
ชิมได้แล้วเหรอ
ค่ะชิมได้แล้วค่ะ ใส่ถั่วลิสงลงไปเลยค่ะ
แบบนี้อ้วนชัด
ไม่อ้วนก็ให้มันรู้ไป อ่ะชิมก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้ปรุงรสอีกอันนี้ชิมแล้วก็อิ่มเลยนะคะกิน
อืม
อันนี้อย่าเพิ่งใส่หมดนะคะเอาไว้โรยด้วยเนาะ เราใส่ประมาณนี้ ครึ่งหนึ่ง
อืม
ครึ่งหนึ่งเพราะว่า มันจะได้รสชาติ เป็นไงคะ
อร่อยมาก
สุดยอดไหมคะ อะไร เนี่ยค่ะ คราวนี้มาชิมใหม่ค่ะโอ้ยอันนี้ไม่ทำให้ใครกินแล้วจะกินเองคนเดียว โฟมจ๋าได้แล้วนะ สุดยอด
อืม
อร่อย อร่อยมากๆคราวนี้เราก็จะมาจัดใส่จานแล้วจ้า
เคลียร์พื้นที่ไหมพ่อ
หัวปลีเนาะเราหาได้ง่ายๆที่บ้านเรา แต่ละคราวนี้เราก็จะมาเรียง
ถ้าเองใคร่อยาก
นี่จ้า
ไหนก็แล้วเลย
ให้แก้วยังอยู่ดีหรือไม่
เออ
ที่เขานั่นนะ
เองต้องจุดเทียน
ไม่ได้
ที่
เสี่ยงทาย
เคลียร์ให้มันแปะ
เราแค่นี้
งั้นก็ไม่ต้องกินนะ ทางนู้น
เราจัดไม่ได้สวยงามนะเราจัดแบบ
ที่
อันนี้ก็จะตั้ง
กินง่ายๆ
สวยแล้ว
<laughs> อร่อยใช่ไหมล่ะลูก
เองสบายใจได้แล้ว
อร่อยอร่อย
เอามาแก้วค่อยนะ
ทำกินกันเด้อหัวปีที่บ้านเฮานะ
ไม่เป็นข้าวเจ้าจะยิ่งอร่อยนะ
กินข้าวเจ้าก็อร่อยลูก
มันกินง่ายกว่า
เจ้าของคนต้องให้
อ๋อไม่เป็นไรเรากินเล่นๆเราไม่ต้องกินกับข้าวก็ได้จ้ะลูก
อันนี้โรยหน้าใช่ไหมคะ
จ้าเดี๋ยวโรยหน้าลูก โรยหน้าโฟม <laughs> จริงๆมันจะต้องมีพริกทอดนะคะ แต่พอดีครอบครัวเราไม่ทานเผ็ดก็เลยไม่ได้ใส่พริกทอดจ้า กินรสชาติใครรสชาติมันเนาะ เป็นไงเอ่ยแล้วเราก็จะมาโรยด้วย หอมเจียวว้าวนี่ค่ะโรยไปเลย โอ้โห โฟกัสโอเคค่ะหนูจัดการเอากล้องถ่ายเอาทีจัดการเอาเองเลย
พุทธังเมฆ ตัง มะอะอุ ธัมมังเมฆะนิ จิตตังอุอะมะ
ไปกด
รอบนี้นะ
ตื่น
ชิวๆเลยสบาย
เริ่มจะเบื่อแล้วเริ่มจะเหนื่อยแล้วไง
เออ
ไอ้กากเริ่มเหนื่อยแล้ว
เริ่มเป็น แซ่บ
อืม
มันหลายจักเราเป็นเด้อไอ้ติ๊กเอ้ย
อ๋อ
เดี๋ยวนี้แซ่บอยู่
อร่อยมาก
สุดยอด
กิน เปิบได้
ยำหัวปีดา
ยำหัวปีดา
ยังล็อกต่อเถอะ
บอก
สุภาพบุรุษห้ามสวมกางเกงยีน สุภาพสตรีต้องสวมกระโปรงหรือผ้านุ่ง
ไหนเนี่ย
และกรุณาปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา
สงกรานต์
สุดท้ายเหลือแต่จานเกลี้ยง เอาวางใส่ หมดจริงๆ แม้แต่ปลาร้าก็เกลี้ยง ข้าวเหนียวเหรอ ไม่ต้องพูดถึงนะคะ อันนี้คือกล่องข้าวเหนียว <laughs> ช้างไม่เหลือเสือไม่อิ่มค่ะ กินกัน
นางงามค่ะ
ช้างไม่เหลือเสือไม่อิ่ม คนที่กินข้าวเหนียวกับอะไรนะ กับยำหัวปลี สุดยอด ร่ำรวยร่ำรวยทำอะไรคะ ร่ำรวย ร่ำรวยร่ำรวย